สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะมาค่ะ เรามาเที่ยวกันเนาะค่ะเนาะมาตรงจุดชมวิวค่ะ พี่น้องค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดจุดชมวิวของทะเลนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ นี่ค่ะจะเป็นทะเลนะคะ จะเป็นทะเลเป็นจุดชมวิว แล้วก็อ่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรล่ะ จะเป็นน้ำทะเลที่อ่าเป็นแหลมเป็นไอ้นั่นเข้ามาจากภูเขานะคะ เป็นภูเขาเป็นอ่าเหมือนเหมือนเหมือนเป็นแหลมเข้ามาอะไรประมาณนี้เนาะภาษาไทยบ้านเราเนาะสวยงามค่ะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ฝั่งโน้นก็จะเป็นอุโมงค์รถนะคะ นี่คือความปลอดภัยเขาก็คือจะทำเป็นอ่าเป็นรั้วกั้นนะคะ เป็นรั้วกั้นนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ชอบมากๆเลย ดูบรรยากาศค่ะ ลงไปข้างล่างตรงนั้นนะคะ ฝั่งขวามือ ก็จะเป็นที่ตกปลาของใหม่ศรีจ้าใหม่ศรีจะชอบมาตกปลาตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นฝั่งขวามือข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นที่ให้ตกปลานะคะใหม่ศรีจะชอบมาตกปลาซาบะตรงนั้นนะคะ แล้วคนคนจะมาตกปลาเยอะมากนะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ คนจะมาตกปลาเยอะมากๆเลยช่วงช่วงหน้าร้อนนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงรถหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ถนนจ้า ดูวิวดูบรรยากาศนะคะ สวยมาก สวยจริงๆนะคะ สวยงามมากจริงๆ วันนี้เราก็มาเที่ยวกันค่ะ ขับรถเที่ยวกันนะคะ ขับรถเที่ยวกันจ้านี่ ฝั่งโน้นก็ยังเป็นภูเขาที่ขาวๆนั่นก็คือ ตรงขาวๆก็จะเป็นอ่าอ่าซูมเข้ามาน้อยหนึ่งนะคะเนาะตรงนั้นก็ยังเป็นหิมะอยู่นะคะ บนยอดเขาก็ยังมีหิมะอยู่นะคะ แต่ว่าบรรยากาศก็จะมืดครึ้มหน่อยนะคะ มืดครึ้มฝนนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้อากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ความสวยงามค่ะ สวยงามมากๆนะคะอ่ะมันมีที่กั้นนะคะ แต่ว่าน่าจะมีประตูลงไปนะคะ เขาเปิดเข้าไปได้ยังไงไม่รู้ค่ะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวใหม่ศรีจะลงไปตามเขามั่ง <laughs> มีมีคนมีคนลงไปตรงประตูนะคะ น่าจะมีประตูให้ลงไป นี่ค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะบรรยากาศความสวยงามค่ะ ประเทศนอร์เวย์นะคะ ที่ประเทศนอร์เวย์จ้ะสวยมากค่ะ สวยมากๆนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ